อันนี้พื้นนะครับ อันนี้อาคารบริขารต่างๆ เรียกว่าพระสุธรรมเจดีย์นะครับ เห็นไหม เย็นนะครับ เสียงนกหนูสัตว์ป่านานาชนิดนะครับ แต่พาเขาไปชมอำเภอแอลนะครับแล้วก็คณะศรัทธา
หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ทุกคน
หลวงปู่เทศเทพรังสี
บริเวณโดยรอบนะครับ เต็มไปด้วย ป่าไม้ธรรมชาติภูเขานะครับ ตรงโน้นจะเป็นที่ประชุมเพลิง จะพาขึ้นไปชมเลยนะครับ พระสุธรรมเจดีย์นะครับ อ่านว่าพระสุธรรมเจดีย์ก็ได้ บ่าวบ้านนาแล้วก็คณะดอกบัวกลางน้ำนำโดยคุณลุงชัยวิริยบุตรคุณแล้วก็อาจารย์ดรร้อยแก้วสายยิ้มนะครับบ่าวจะพาขึ้นไปชมพระธาตุเจดีย์ นะครับพระ ขอให้สุขีเหลือล้นเหนือคนทั้งโลก โชคให้ไหลลังเขา ดังแม่น้ำทะเลเด้อนี่ ก่อนของด้านในสวยมาก อันนี้พื้นนะครับ อันนี้อาคารบริขารต่างๆ บ่าวบ้านนาแล้วก็คณะดอกบัวกลางน้ำนำโดยคุณลุงชัยวิริยบุตรคุณแล้วก็อาจารย์ดรร้อยแก้วสายยิ้มนะครับบ่าวจะพาขึ้นไปชมพระธาตุเจดีย์ นะครับพระ อันนี้พี่โจ๊กคนสวย นะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ เต็มไปด้วย ป่าไม้ธรรมชาติภูเขานะครับ ตรงโน้นจะเป็นที่ประชุมเพลิงใจบุญด้วยนะครับอันนี้คณะคุณลุงชัยวิริยบุตรคุณ หัวหน้าครัวนะครับ นั่นอาจารย์ดรร้อยแก้วแล้วก็พระอาจารย์ บริเวณโดยรอบนะครับ เต็มไปด้วย ป่าไม้ธรรมชาติภูเขานะครับ ตรงโน้นจะเป็นที่ประชุมเพลิง ร้อยแก้วสายยิ้มเป็นผู้นำพาไหว้พระสวดมนต์นะครับ พระสุธรรมเจดีย์โอเคเข้าด้านไหนเลย บริเวณโดยรอบนะครับ เต็มไปด้วย ป่าไม้ธรรมชาติภูเขานะครับ ตรงโน้นจะเป็นที่ประชุมเพลิง บ่าวบ้านนาแล้วก็คณะดอกบัวกลางน้ำนำโดยคุณลุงชัยวิริยบุตรคุณแล้วก็อาจารย์ดรร้อยแก้วสายยิ้มนะครับบ่าวจะพาขึ้นไปชมพระธาตุเจดีย์ นะครับพระหลวงปู่เหรียญนะครับ เป็นสร้างอนุสรณ์ไว้แล้วนะครับ จะพาขึ้นไปชมเลยนะครับ พระสุธรรมเจดีย์นะครับ อ่านว่าพระสุธรรมเจดีย์ก็ได้ หลวงปู่เหรียญนะครับหรือพระสุธรรม พระสุธรรมคณาจารย์นะครับหลวงปู่เหรียญวรพระโพ ขอให้สุขีเหลือล้นเหนือคนทั้งโลก โชคให้ไหลลังเขา ดังแม่น้ำทะเลเด้อนี่ ก่อนของ ดูด้านไหน ใจบุญด้วยนะครับอันนี้คณะคุณลุงชัยเรือบุญคุณ หัวหน้าครัวนะครับ นั่นท่านดร.ร้อยแก้วแล้วก็พระอาจารย์ หลวงปู่เหรียญนะครับเป็นสร้างอนุสรณ์ไว้แล้วนะครับ หลวงปู่เหรียญนะครับเป็นสร้างอนุสรณ์ไว้แล้วนะครับ ขอให้ สุขีเหลือล้นเหนือคนทั้งโลก โชคให้ไหลลังเขา ดังแม่น้ำทะเลเด้อนี่ ก่อนของที่ บ๊ายบาย หลวงปู่เหรียญ อันนี้พื้นนะครับ อันนี้อาคารบริการต่างๆ โอเค บ๊ายบาย ขอให้ สุขีเหลือล้นเหนือคนทั้งโลก โชคให้ไหลลังเขา ดังแม่น้ำทะเลเด้อนี่ ก่อนของ ขอให้ สุขีเหลือล้นเหนือคนทั้งโลก โชคให้ไหลลังเขา ดังแม่น้ำทะเลเด้อนี่ ก่อนของ หลวงปู่เหรียญนะครับเป็นสร้างอนุสรณ์ไว้แล้วนะครับ ดูด้านใน ร้อยแก้วสายยิ้มเป็นผู้นำพาไหว้พระสวดมนต์นะครับ พระสุธรรมเจดีย์โอเคเข้าด้านไหนเลย หรือว่าพระสุธรรมเจดีย์นะครับ เห็นไหม เย็นนะครับเสียงนกหนูสัตว์ป่านานาชนิดนะครับ แต่พาเข้าไปชมเลย สวัสดีนะครับขณะนี้บ่าวบ้านนากำลังมาถึงวัดป่าอรัญญบรรพตนะครับอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายซึ่งเป็นวัดหลวงปู่เหรียญวรลาโภลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับร้อยแก้วสายยิ้มเป็นผู้นำพาไหว้พระสวดมนต์นะครับ พระสุธรรมเจดีย์โอเคเข้าด้านไหนเลย ดรแอลนะครับก็คณะศรัทธา
หลวงปู่มั่นปุริยโต
ทุกคน
หลวงปู่เทศเทศรังสี
หลวงปู่เทศเทพรังสี
ใจบุญด้วยนะครับอันนี้คณะคุณลุงชัยเนื้อบุญคุณ
พระบรมสารีริก
หัวหน้าครัวนะครับ ท่านดรร้อยแก้วแล้วก็พระอาจารย์ หลวงปู่เหรียญนะครับเป็นสร้างอนุสรณ์ไว้แล้วนะครับ ดรแอลนะครับก็คณะศรัทธา
หลวงปู่มั่นปุริยโต
ทุกคน
หลวงปู่เทศเทศรังสี
หลวงปู่เทศเทพรังสี
หลวงปู่เหรียญ ดรแอลนะครับก็คณะศรัทธา
หลวงปู่มั่นปุริยโต
ทุกคน
หลวงปู่เทศเทศรังสี
หลวงปู่เทศเทพรังสี
อันนี้พี่โจ๊กคนสวย นะครับ ขอให้สุขีเหลือล้นเหลือคนทั้งโลก โชคให้ไหลลังเขา ดังแม่น้ำทะเลเด้อนี่ ก่อนของ ดูด้านไหน ขอให้ สุขีเหลือล้นเหลือคนทั้งโลก โชคให้ไหลลังเขา ดังแม่น้ำทะเลเด้อนี่ ก่อนของ อันนี้พื้นนะครับ อันนี้อาคารบริการต่างๆ เลยนะครับด้านใน คณะเราเข้าไปถึงแล้วนะครับ สวยงาม อาจารย์ดร ขอให้สุขีเหลือล้นเหลือคนทั้งโลก โชคให้ไหลลังเขา ดังแม่น้ำทะเลเด้อนี่ ก่อนของหลวงปู่เหรียญนะครับเป็นสร้างอนุสรณ์ไว้แล้วนะครับ หลวงปู่เหรียญนะครับเป็นสร้างอนุสรณ์ไว้แล้วนะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ เต็มไปด้วย ป่าไม้ธรรมชาติภูเขานะครับ ตรงโน้นจะเป็นที่ประชุมเพลิง หลวงปู่เหรียญนะครับเป็นสร้างอนุสรณ์ไว้แล้วนะครับ หรือว่าพระสุธรรมเจดีย์นะครับ เห็นไหม เย็นนะครับเสียงนกหนูสัตว์ป่านานาชนิดนะครับ แต่พาเขาไปชมหลวงปู่เหรียญนะครับเป็นสร้างอนุสรณ์ไว้แล้วนะครับ ดูด้านใน หลวงปู่เหรียญ หลวงปู่เหรียญ ดรแอลนะครับแล้วก็คณะศรัทธา
โต
ทุกคน
หลวงปู่เทศเทศรังสี
ใจบุญด้วยนะครับอันนี้คณะคุณลุงชัยเรื่องบุญคุณ หัวหน้าครัวนะครับ ท่านดรร้อยแก้วแล้วก็พระอาจารย์ หลวงปู่เหรียญนะครับหรือพระสุธรรม พระสุธรรมคณาจารย์นะครับหลวงปู่เหรียญวรพระโพเตอร์ร้อยแก้วสายยิ้มเป็นผู้นำพาไหว้พระสวดมนต์นะครับ พระสุธรรมเจดีย์โอเคเข้าด้านไหนเลย หลวงปู่เหรียญนะครับหรือพระสุธรรม พระสุธรรมคณาจารย์นะครับหลวงปู่เหรียญวรพระโพ จะพาขึ้นไปชมเลยนะครับ พระสุธรรมเจดีย์นะครับอ่านว่าพระสุธรรมเจดีย์ก็ได้ ด้านในสวยมาก ร้อยแก้วสายยิ้มเป็น